เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตายเพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เขินแทบตายแค่เธอนั้นฉันยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเท่านั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจ
ตกหลุมรักเธอแล้วตั้งแต่ได้เห็นได้พบแรกเจออยากจะชวนเธอไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็แลกเบอร์เพราะเธอนั้นคือคนที่ใช่ฉันก็แอบเก็บไปฝันละเมอไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะไปมีใครฉันมีแค่เธอ แค่รอยยิ้มของเธอฉันก็มันโดนสะกดเวทมนต์ผมสัญญานะคะถ้าได้พบกันผมจะไม่ดื้อไม่สน
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย แค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตาย เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่
สายป่านนี้เรายังไม่ตื่นอีก ทำอะไรอยู่นะ อันยอง ช่างกลับมาแล้วค่ะ ลิทำอะไรอยู่เอ่ย ขอกอดแบบนี้สักพักได้ไหมอ่ะ คิดถึงมากๆเลย
คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงมากมาก คิดถึงที่สุดเลย
น่ะ มองแบบนี้อีกแล้ว ไว้ใจไม่ได้เลยนะ
ก็คนมันคิดถึงนี่นา แชง ลิศขอนะ
จะขออะไรคะ ฉันก็ยอมลิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่รู้อีกเหรอคะ ยอมทั้งตัวแล้วเนี่ย
ว่าแต่ทำไมแชงกลับมาก่อนกำหนดล่ะ
รีบมาดูว่าแฟนพาสาวขึ้นห้องหรือเปล่า
แล้วเจอมั้ยคะ ลิศก็บอกอยู่ว่าลิศมีแค่แชงคนเดียว
อย่าให้แชงจับได้นะ แชงเอาตายแน่
มีเมียโหดขนาดนี้ใครจะกล้าคะ แล้วเรื่องงานโอเคใช่มั้ย
ก็โอเคอยู่นะ ที่แชงไม่ติดต่อกลับเพราะว่าแชงรีบทำงานให้เสร็จจะได้รีบกลับมาหาลิศไง ไม่โกรธนะคะ โอเอโอเอ
ใครจะไปโกรธลง กลับมาก็มีรางวัลให้คนคอย
ลิศพูดว่าอะไรนะ
ริทรักแชงมากนะ รู้รึเปล่า
อีกแล้วนะลิศ แชงเดินทางมาเหนื่อยๆขอพักก่อนได้ไหม
แชงอ่ะ ค่อยพักนะ
ทำไมดื้อขนาดนี้เนี่ย
ดื้อแค่กับแชงคนเดียวนั่นแหละ ริทรู้ว่าแชงก็ต้องการสัมผัสรักจากริทเหมือนกัน แชง ทำอะไรให้ริทกินคะวันนี้
โอะ ลิศมาแบบนี้ตกใจหมดเลย
เฮ้ย นี่เราขวัญอ่อนจริง
สเต็กแซลมอนค่ะ
แชงรู้ได้ไงว่าริทชอบกินสเต็ก
ก็แม่ลิศโทรมาแต่ว่าลิศหลับอยู่แชงก็เลยรับแทน แชงก็เลยรู้
คุยอะไรกับแม่ริทไปบ้างเนี่ย
ทำไมล่ะคะ กลัวความลับหลุดเหรอ
ริทแค่สงสัยว่าคุยกันยังไงถึงมาตกตรงสเต็กแซลมอนเนี่ย
ไม่บอก อยากรู้ถามแม่เอาเองนะ วันนี้แชงขอกลับบ้านนะ
ไม่กลับไม่ได้หรอ
เป็นอะไรคะ แชงแค่กลับบ้านเอง
ริทไม่อยากให้แชงกลับ ริทอยากให้แชงอยู่กับริทที่นี่
เดี๋ยวแชงค่อยมาใหม่ไง ก็แชงบอกพ่อกับแม่ว่าไปแค่อาทิตย์เดียวเอง
แชงอยู่กับริทนะ เดี๋ยวริทไปขอพ่อกับแม่แชงเองว่าให้แชงมาอยู่กับริท
กล้าเหรอ
กล้าสิ เดี๋ยวริทจะให้แม่ไปขอแชงไว้ก่อนเลย
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะลิศ
ริทพูดจริง ทำลูกสาวเขาขนาดนี้แล้ว แชงมาอยู่กับริทนา
แชงต้องตามใจลิศอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าดื้อมากๆนะ แชงจะไม่รักแล้วนะ
ริทไม่ดื้อ แชงมาอยู่กับริทนะ
ก็ได้ค่ะ แต่พรุ่งนี้แชงมีถ่ายปกนิตยสารนะ
ริทไปด้วย
ไปไม่ได้ แชงไปทำงาน เดี๋ยวรีบกลับมานะ
ริทก็มีงาน แต่ริทไม่อยากทำ เพราะว่าริทจะไปเฝ้าเมีย
ลิศไม่เอานะ
ริทพูดเล่นค่ะ คุณอยากให้ริทพักไงช่วงเนี้ย ริทจะได้มีเวลาคิดเรื่องต่อสัญญาเต็มที่ไง
ดีจัง เป็นซุปตาร์เนี่ย มีแต่คนตามใจเลย แชงให้แค่ไปรับกับไปส่งนะ
ก็ได้
ที่ในวันนี้เธอให้สัญญา ว่าเธอจะมีฉัน รักกันตลอดในชาตินี้ ก็อยากจะขอให้เธอทบทวน เพราะกลัวว่าจากนี้ เรื่องราวมันอาจเปลี่ยนไป หากเธอได้เห็นว่าในบางมุม ฉันดูไม่ดีนัก แล้วเธอยังอยาก
แฟนลิศอย่างสวยเลยพี่
จ้ะ แชงทั้งสวยทั้งเก่ง
พี่ดูสิ น่ารักละมุนไปหมดเลย
หลงแฟนหนักเหมือนกันนะไอ้เสือ
ต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วแบบเนี้ย
สวย ถ่ายอีก รัว ๆ เลย รูปนี้ก็สวย ท่านี้ด้วย เข้าไปรอข้างในดีกว่า
มากันได้ไงคะ
ลิศไปลากพี่มา ถ้าเข้ามาคนเดียว แชงโกรธแน่
เจ้าเล่ห์นะลิศ
อย่าว่าลิศเลย พี่ตั้งใจมารับแชงไปร้านพอดี กลับไปวางแผนเรื่องไปเที่ยวกันเถอะ มาวางแผนเรื่องไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวที่ไหนกันดีอะ
ไปไหนกันก็ได้
ไปซัก3 วัน ได้พักผ่อนด้วย
พี่เจน ไปไหนกันดีอะ
ไปเที่ยวเจจูกันมั้ย
เจจูก็ได้ค่ะ
งั้นไปเจจูกัน ลิศหาข้อมูลเลย
เดี๋ยวพี่ดูเรื่องที่พักให้ ถือเป็นการซ้อมฮันนีมูนให้กับลิศแชงด้วย
เราก็ด้วยสิ พี่อยากซ้อมด้วย
พี่สองคนพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
แชงจะบอกว่าลิสให้แชงนอนเฉยๆทุกคืนเลยหรอ
พี่อย่าแซวสิ เดี๋ยวลิศได้นอนนอกห้อง
แชงไม่ใจร้ายกับแฟนตัวเองหรอก
พี่จองห้องแยกให้แชงกับลิศเลย แชงไม่นอนกับลิศแล้ว
พี่
ไม่แซวก็ได้ นอนแยกห้อง ไอ้เสือขาดใจแน่
หรือแชงนอนกับพี่แล้วให้ลิสไปนอนกับพี่ซูดี
ไม่เอา ลิศจะนอนกับแชง
พี่ก็ไม่ยอมแน่ พี่จะนอนกับเจน
ก็ถ้าดื้อกันทั้งสองก็นอนด้วยกันไปเลย
ลิศคนเดียวสิ พี่ไม่เคยดื้อกับหนูเลยนะเจน